เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเป็นกำลังใจให้ทีมแอดมินอีจันแล้วก็พี่ๆชาวสวนลับแลนะจ๊ะ ตอนนี้กลับมาต่อกันสำหรับบรรยากาศการขนขนทุเรียนลำเลียงลงเขานะคะ ลูกเพจจ๋าทางที่ลูกเพจเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเส้นทางลงเขาที่เราอ่ะเก็บทุเรียนหลงลับแลลงมาจากเขาเรียบร้อยแล้ว ให้ดูเส้นทางนะ ดูเส้นทางทั้งคดทั้งเลี้ยว ทั้ง ทั้งบอกไม่ถูกอ่ะเอาไงดี คือบอกไม่ถูกเลย มีคนเข้ามาไหม
ไม่มีใครดู น่าจะ
น่าจะสัญญาณ
คนดูสิบสี่คน
อ่ะคนดูสิบสี่คนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกเพจจ๋า อ่ะเริ่มเข้ามาแล้วลูกเพจเช็คภาพเช็คเสียงให้น้องเอก้าหน่อยภาพเสียงเป็นยังไง ภาพสูงสูงที่ลูกเพจเห็นอยู่ถนนสูงสูงถนนเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบอย่างนี้เขาเรียกเชี่ยวเชี่ยวเหรอ
อ๋อ
เขาเรียกนะเป็นเหมือนเส้นถนนแบบออกไต่ไต่เขาอะเออตอนนี้คือเส้นทางที่เรากำลังจะลงเขานะคะ แต่มันก็คือเชี่ยวสุดๆไปเลยอะมันเขาเรียกว่าไงอะ
แป๋
มันแปะอะ
แป๋ก็คือว่า
คนลับแลเขาบอกมันแปะ
เออ คือเหมือนกับว่า ยอดเขา
ว้าย ว้ายลูกเพจ
บ้านเราเรียกแป๋ดอย ลับแลเรียกแป๋ดอย
แปดอ
ลับแลเรียกแปะดอย คนภาคกลางเรียกเสียวท้องค่ะ ลูกเพจดูนะ กว่าจะได้ทุเรียนแต่ละลูกอ่ะ มันใช้ความพยายาม หนึ่งใช้ความสามารถในการปลูกสองความสามารถในการดูแลสามความสามารถในการลำเลียงลงไปจากภูเขา เขาถึงบอกว่าภูเขากินได้ที่เนี่ยแม่งโคตรมหัศจรรย์เลยทุกคนรู้ป่ะเพราะอะไรขึ้นมาก็ยากลงก็ยาก แต่ทำไมมันมีทุเรียนที่อร่อย ตอนนี้หนูปักหมุดไม่ได้นะ ลูกเพจหนูปักหมุดไม่ได้เพราะว่าหนูโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แต่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อไปหาลิงก์ไลน์แอดที่โพสต์ไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับทุเรียนหลงหลิน มาแล้วมาแล้วลูกเพจอย่าเพิ่งหงุดหงิดหัวใจนะ คือเราอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศจริงๆ feel แบบเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มาเห็นนะ เพราะว่าการเดินทางมันค่อนข้างลำบากสำหรับระยะทางนะ อยากให้ลูกเพจเห็นบรรยากาศไปด้วยกัน จะได้รู้ว่าเวลาที่เขาขึ้นมาเก็บทุเรียนบนเขาอะ feel มันเป็นยังไง ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นใบไม้ใบหญ้าต้นมงต้นไม้นะ ส่วนถนนนะมันก็ลำบากลำบากคือเราจะบอกแบบนี้เลยนะ
สบาย
สามร้อยกว่าคนสวัสดีค่ะ ลูกเพจอันนี้เข้าทางสบายแล้วอ่ะ
จ้า
มาแล้ว ลูกเพจเดี๋ยวหนูปักหมุดก่อนเลยอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวหนูปักหมุดก่อนเลยนะคะ สวัสดีลูกเพจที่เข้ามานะคะ เอก้าตอนนี้อยู่กับ เราก็ไปตัดทุเรียนหลงลับแลกันที่สวนอะไรนะพี่นอม
ค่ะ สวนของแม่กบจ้า
สวนของแม่กบนะคะ
เครือข่ายทุเรียนคุณภาพของเรานะคะ
อ่าเป็นเครือข่ายทุเรียนคุณภาพของพี่ประนอมใจใหญ่นะคะก็คือจากสวนของเรานั่นเองคือเราอ่ะปลูกสวนเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจำนวนอ่ะมันไม่เพียงพอต่อลูกค้าเพราะฉะนั้นเราต้องมีเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ มันไม่พอจำนวนต่อลูกค้า เราต้องจะมีเครือข่ายคัดสรรสวนที่มีคุณภาพค่ะ
อ่า คือ อ่ะมาแล้วมาแล้วลูกเพจเดี๋ยวสัญญาณมันจะเริ่มดีแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นถนนที่ค่อนข้างโอเคแล้วอย่างเงี้ย
ขออภัยด้วยค่ะ
จ้าขออภัยลูกเพจด้วยนะรักกันรอหน่อยรักกันรอหน่อยนะ เห็นใจเหอะลูกดูตัวแอดมินดิลูกเพจมอมแมมเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะแต่คือตั้งใจมีความตั้งใจมากที่จะอยากขึ้นไปเก็บ
ดำหมดแล้ว
ทุเรียนหลงลับแลให้กับทุกคนจริงๆและอยากจะมารีวิวความรู้สึกรีวิวสิ่งที่เราเห็นให้กับทุกคนได้เห็นเหมือนกับอีจันนะจะบอกว่าไม่ใช่ใครที่จะขึ้นมาก็ได้อะพูดเรื่องจริงเลยไม่ใช่ใครที่จะขึ้นมาก็ได้เพราะอยู่ดีๆจะขับรถเก๋งขับรถมอเตอร์ไซค์มันขึ้นมาไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งการขึ้นมาบนเนี้ยอาศัยประสบการณ์ล้วนๆถ้าไม่ใช่ชาวสวนแท้ๆขึ้นไม่ได้จ้ะตกเขาแล้วนะแต่นี่เรามากับผู้ชำนาญอ่ะเนี่ยขนทุเรียนไปแล้วหนึ่ง
ใช่ ไปแล้วเร็วมาก
ไปแล้วหนึ่งนะลูกเพจ
เซียนต้องเซียนนะจ๊ะ
ใช่จะเก็บทุเรียนต้องเซียนนะจ๊ะไม่งั้นตกเขา
ไม่เซียนไม่ได้ ตามไม่ทันแล้วจ้ะตามไม่ทันแล้ว
อ่าลูกเพจใครที่สนใจสั่งซื้อเข้าไปไลน์แอดแต่ใครยังไม่ซื้อดูก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะดูเป็นอรรถรสดูเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
วิทยาทาน
เออเป็นความรู้ละกันว่าทุเรียนที่หลงลับแลเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะนี่ลูกเพจลูกที่เอก้าถืออยู่นี่ก็เป็นทุเรียนหลงนะคะน้ำหนักน่าจะประมาณ หนึ่งจุดสาม
จ้ะ
อ่ะเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะอันนี้อะไรเอ่ยนี่ไงเอ๊ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนอกจากบรรยากาศการลงเขาแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ๆชาวสวนที่เขาเก็บมาจากสวนเขาก็จะลำเลียงลงเขาแบบเนี้ยนะลูกเพจคือตอนเนี้ยเราเก็บมาปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อที่ลงเพื่อไปคัดอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงลงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนนี้สัญญาณมีไหมถ้าสัญญาณ
อันนี้คือรถกระบะเนี่ยหรือไม่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
อ่าเดี๋ยวถ้าสัญญาณมีนะเราจะ เดี๋ยวเราจะได้นะคะปักหมุดให้ลูกเพจกันสำหรับใครที่สนใจสำหรับใครที่สนใจนะลูกเพจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูหา หาปักหมุดให้ลูกเพจก่อนนะจ๊ะตอนนี้ลูกเพจที่เข้ามาใหม่อีจันนะคะตอนนี้อยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้เราอยู่กันบนท้ายกระบะโฟร์วีลที่ขึ้นไปเก็บทุเรียนหลงลับแลมาวันนี้ได้มาแต่หลงหลินไม่ได้แต่หลินเนี่ยมันมีส่วนอื่นเก็บมาส่งเราอยู่เป็นสวนจากเป็นสวนเครือข่ายเนาะพี่นอมเนาะเป็นสวนเครือข่ายนะคะเก็บมาใครที่อยากได้ก็ ปักหมุดไม่ได้ ปักหมุดไม่ได้มาหนูปักมาเดี๋ยวพี่กล้าถือให้อ่ะโอเคลูกเพจเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกลับกล้องก่อนนะคะสวัสดีลูกเพจทั้งสองร้อยกว่าคนนะนี่เลยลูกเพจนี่เป็นบรรยากาศการลำเลียงทุเรียนนะคะที่หนูเนี่ยขึ้นไปเก็บมากับพี่นอมแล้วก็พี่ๆเจ้าของสวนเนาะวันนี้ก็คือบุกพากันไปเราฝ่าฟันอุปสรรคคือพูดเลยว่าเป็นเป็นอุปสรรคนะตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะจนตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยแต่ได้ทุเรียนมาแค่ประมาณร้อยโลถึงไหมพี่นอมประมาณร้อยโลเองลูกเพจใครที่สนใจนะสดๆใหม่ๆร้อยโลนี้ตัดมาจากเขาลับแลนะกดสั่งซื้อเลยเดี๋ยวจะพยายามหาไลน์แอดปักให้นะคะหรือว่าถ้าใครใจร้อนออกไปในโพสต์ทุเรียนก่อนแล้วมันจะมีไลน์แอดอยู่นะคะพี่กดเข้ามาเลยอีจันตลาดแตกนะคะสวัสดีลูกเพจทั้งสองร้อยสิบหกคนนะคะใครเคยมาลับแลแล้วพิมพ์มาบอกหนูหน่อยนะจ๊ะใครเคยมาลับแลแล้วพิมพ์มาบอกหนูหน่อยทุเรียนลูกอุ้ยทุเรียนลูกใหญ่ๆพร้อมส่งแล้วจ้าใครสนใจทักไลน์แอดเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปรีบตอบเลยนะจ๊ะนี่คือบรรยากาศนะคะของการลำเลียงทุเรียนการลำเลียงทุเรียนลงจากเขานี่เลยพี่น้อมโชว์หน่อยปักแล้วนะอ่ะโอเคน้องปักไลน์แอดให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจทุเรียนนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลยตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าโลตอนนี้เนี่ยมีประมาณร้อยกว่าโลที่เก็บมาสดๆจากสวนและเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลำเลียงลงจากเขาเรียบร้อยไลน์แอดหนูปักหมุดให้แล้วนะลูกเพจใครสนใจสั่งซื้อ
ค่ะประมาณร้อยโล
น้ำหนักเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งกิโลกรัมนิดๆเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมนิดๆอันนี้เป็นหลงเกรด เอ หนึ่งกิโลกรัมนิดๆราคาก็จะอยู่ที่เกือบห้าร้อยเนี่ยถ้าลูกเนี่ยราคาก็จะเกือบห้าร้อยพี่นอมสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาหลายคนบอกว่าอุ้ยทำไมหลงหลินลับแลมันแพงจังเล่าให้ฟังหน่อยอีกสักรอบ
อืมก็มันอร่อยเนาะ
อ่ะหนึ่งอร่อย
จ้า <laughs> อร่อยนี่คือสองก็คืออ่ามันแตกต่างจากที่อื่นและอีกอย่างมันเป็นอ่าทุเรียนที่ได้รับตราสัญลักษณ์
สองเลย
จีไอ
อ่า
คือมันโดดเด่นที่อุตรดิตถ์
ค่ะ
ปลูกที่อุตรดิตถ์ลับแลเท่านั้นนะคะถึงจะอร่อยแบบนี้
อ่า
อ่าเป็นรสชาติที่โดดเด่นของที่นี่และอีกอย่างหนึ่ง่การปลูกทุเรียนหลงลับแลเนี่ยเขาปลูกบนเขา
ใช อืม
อ่ามันมีทั้งความยากลำบากตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว
อืม
ค่ะ
ก็คือที่พี่น้อมเล่ามาตลอดเลยก็คือว่ากว่าจะมาเป็นหลงลูกแบบนี้ใช้เวลากว่าสิบกว่าปีนะกว่าที่จะได้ทุเรียนหลงลับแลมันต้องใช้ต้นพันธุ์เนี่ยต้นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วเอาหลงหรือหลินมาเสียบยอดกว่าจะเสียบยอดแล้วออกลูกสมบูรณ์ใช้เวลากว่าสิบสองปีรวมๆอ่ะสิบสองกว่าปีอย่างต่ำ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ รวมๆสิบสองปีอย่างต่ำ ค่ะค่ะ
ทีนี้เรื่องของการดูแลคือความยากลำบากในการไต่เขาขึ้นไปดูแล
ใช่ค่ะค่ะ
ถึงจะเป็นทุเรียนที่ได้รับเรื่องของการการันตีลักษณะทางภูมิศาสตร์ว่าพื้นที่ดีก็จริงแต่มันก็ต้องอาศัยคนอาศัยชาวสวนในการที่จะ
ใช่ ใช่ค่ะต้องการดูแลด้วยค่ะ
ดูแลทำให้เขาอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่อาศัยธรรมชาติอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติดูแลในในส่วนหนึ่งชาวสวนรับมือต่อในการทำให้ลูกมันอุดมสมบูรณ์อ่ะ
ในส่วนหนึ่งแล้วก็ ค่ะต้องดูแล อุดมสมบูรณ์แล้วก็ไร้แมลงไร้อย่างเงี้ยค่ะ
ไร้แมลงไร้การอะไรอย่างนี้ เราสำหรับราคานะคะสำหรับราคาหลงลับแลวันนี้ราคาเกรด A นะเป็นเกรด A นะกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับเกรด A กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่าส่งเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสำหรับใครที่แบบว่าอยากรับเป็นเซตเรามีเซตสามกิโลกรัมนะเซตสามกิโลกรัมจะได้หลงลับแลเกรด A คะไซส์สามกิโลนะคะทั้งหมดสองลูกนะรวมแล้วน้ำหนักจะสามกิโลนิดๆนะคะในราคารวมส่งแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ใครอยากได้นะคะหลงเซต A หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พิมพ์มาเลยว่าอยากได้หลงเกรด A หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนใครที่แบบว่าอยากทานมากกว่านี้จะได้ทุเรียนหลงลับแลประมาณ สี่ถึงห้า ลูกประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะคะจะเป็นหลงลับแลเกรด A ไซส์ห้ากิโลกรัมเอ้ยไม่ใช่ไซส์น้ำหนักห้ากิโลกรัมจะได้ทุเรียนหลงลับแลเกรด A แบบนี้ สามถึงสี่ถึงห้า ลูกนะคะแบบนี้เลยนะคะในราคารวมส่งแล้ว สองพันสี่ร้อย บาทนะคะทุกคนค่ะสั่งเข้ามาเลยหรือบางคนบอกว่าไม่อยากได้เป็นเซตอยากได้เป็นลูกเดียวๆจะเอาลูกโลนึงจะเอาลูกโลสองจะเอาลูกโลสามจะเอาลูกโลสี่หรือลูกสองโลวันนี้น่าจะพอมีอยู่ลูกสองโล
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่ลูกสองโลก็มีกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ไลน์แอดน้องปักหมุดให้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ คือวันเนี้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มจะบอกว่าคือทุกครั้งที่มาลับแลความรู้สึกเปลี่ยนไปทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งเพราะมันมีอะไรที่ทำให้เราได้เจอตลอดเวลามันทำอะไรมันให้เรามีความรู้สึกว่าเรานี่แบบ เราเรายอมซื้อทุเรียนราคาเนี้ยเพราะเราเห็นการทำงานของชาวสวนแล้วเรารู้สึกว่าราคาเป็นเรื่องหลังไปเลยแต่ความอร่อยเป็นเรื่องที่หนึ่งกับความตั้งใจของชาวสวนนี่เป็นเรื่อง number one ไปเลยอะ ลูกเพจเชื่อไหมอะคือพูดแล้วมันรู้สึกมันตื้นตันจริงๆนะเราขึ้นไปเองเรารู้เลยมันลำบากอะ เราขึ้นไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเราไปถึงสวนเกือบเที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมง
ไปที่ลงเลยบอกเขา
ไปที่ลงเลยค่ะ
บอกบอกเขาเขา
ไปที่ลงเลยเราจะเดี๋ยวลูกเพจ เดี๋ยวลูกเพจติดตาม
บ้านพันแหวนไปบ้านพันแหวนบอกเขาอย่างนี้ ไปบ้านไหนนะแม่บ้านพันแหวน
บ้านพันแหวน เดี๋ยวลูกเพจติดตามภาพเลยเดี๋ยวเราจะลงอัลบั้มให้ทุกอันที่เราเจอตั้งแต่ขึ้นไปอุปสรรคอะไรเก็บทุเรียนมายังไงได้ทุเรียนมากี่ลูกลูกเพจเชื่อไหม
หลงเขาเข้าใจว่า
เราขับรถโฟร์วีลไปตั้งแต่
เก้าโมงบอก
เก้าโมงครึ่ง
ใช่
ไปถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง เชื่อป่ะกว่าจะไปถึงลูกเพจไส้อะมันรวมกันแบบมันนั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาเรารู้สึกแบบโอ้ทุเรียนก็อยากกินนะแต่ถ้าลำบากขนาดเนี้ยฉันก็รู้สึกแบบโอ้เราสงสารชาวสวนนะเรารู้สึกแบบโอ้โหกว่าเขาจะขึ้นไปเก็บได้นะอันดับที่สองกว่าจะขึ้นไปถึงสวนนะไม่ได้ขึ้นสักทีเพราะว่าทางไปไม่ได้เราเจอต้นไม้ขวางทางเดี๋ยวเราจะลงภาพให้ดูลูกเพจเราใช่
พอดีเมื่อคืนมีพายุด้วย
เมื่อคืนมีพายุเพราะว่าพอเมื่อคืนมีพายุปุ๊บต้นไม้ล้มทำให้ต้นไม้ขวางทางทีมงานสาวๆอีจันพี่นอมทุกคนกระโดดลงจากรถกระบะทุกคนไปแบกต้นไม้แล้วผลักลงเขาอะแล้วเพื่อให้รถไปต่อได้อะมันโอ้โหมัน <laughs> อยากให้ซื้อจริงๆอยากให้ลองซื้อไปชิมนอกจากแบบอะไรที่เราเจอแต่ที่สุดที่สุดของที่สุดของทุเรียนลับแลเลยคือเรื่องของรสชาติถึงจะเป็นทุเรียนลูกเล็กแบบเนี้ยสำหรับเกรด A นะน้ำหนักมันจะอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมบวกบวกไปจนถึงสองกิโลกรัมนะแต่มันจะไม่ใหญ่กว่านี้แล้วเพราะว่าหลินหรือหลงเนี่ยมันจะเป็นทุเรียน size mini นะเป็นทุเรียนไซส์เล็กเป็นทุเรียนไซส์ขนาดเล็กแต่เนื้ออร่อยเนื้อเขาเนี่ยจะมีความแห้งละมุนและรสสัมผัสจะนุ่มๆเหมือนครีม ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ได้จ้ะไม่กลัวหมวก
ออกกลัวหมวกอ่ะออกเลยเอาออกเลยแต่จะเหมือนอีเพิงนิดนึงนะจ๊ะหลงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเนื้อมันจะละมุนมันจะ
ปิว
creamy เนื้อมันจะนุ่มและเนื้อมันจะแห้งความโดดเด่นคือของลับแลคือเราปลูกในพื้นที่ภูเขาเนาะดินมันไม่อุ้มน้ำผลไม้เนี่ยก็จะไม่แฉะมันจะแห้งเนื้อมันจะแห้งแล้วมันจะอร่อยมันจะมีความละมุนแล้วมันหวานมากมันหวานมันหวานอร่อยหวานแบบไม่เคยกินมาก่อนอะ
ใช่ กลิ่นไม่เหมือนทุเรียนมันจะเหมือนเรากินกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างนั้น
อ่ะ หลงเนี่ยมันมันก็คือทุเรียนที่เนื้อละมุนครีมมี่แต่เชื่อไหมหลินเป็นทุเรียนที่มันไม่มีเม็ดนะทุกคนเม็ดมันเท่านี้ เม็ดมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราลงภาพให้ดูทุกคนเนื้อมันน่าจะแบนๆแล้วมันไม่มีเม็ดเลยแล้วมันเราเหมือนเรากินอะไรก็ไม่รู้ที่มันหวานละมุนกลมกล่อมคือยกให้กับกับ ยกให้แล้วเป็นผลไม้เทวดาสร้างจริงๆกับชาวสวนสร้างนะต้องต้องบิ๊กกันแบบนี้นะอ่ะสำหรับใครสนใจขออนุญาตย้ำนะคะราคากิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับหลงลับแลส่วนลินลับแลกิโลกรัมละหกร้อยห้าสิบบาทค่าส่งเริ่มต้นที่ร้อยหนึ่งหลายคนสงสัยมันแตกต่างกันยังไงทักไลน์แอดเข้าไปถามเลยเดี๋ยวแอดมินจะตอบนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปตอบตอนนี้ลูกเพจยังอยู่กับเราหรือเปล่า
อยู่จ้ะร้อยสี่สิบ
อ่ะโอเคขอบพระคุณที่อยู่ด้วยกันตอนนี้นะโอปอแพนไปให้ดูหน่อยว่าเนี่ยเป็นบรรยากาศทุเรียนตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลที่เราเก็บมานะคะที่เราไต่เขาเนี่ยขึ้นไปตัดมาจากบนสวนเลยนะคะเนื้อตัวเนี่ยนะโหมอมแมมไปหมดเลยแต่ต้องยอมเพื่อลูกเพจอีจันที่จะได้กินทุเรียนสดๆใหม่ๆจากต้นแบบนี้นะคะนี่เลยและด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของ เอ่อเมืองลับแลเนาะเออเป็นบรรยากาศของเมืองลับแล
เมืองลับแล
สองข้างทางก็จะเป็นบ้านชาวบ้านบางคนมีทุเรียนก็จะเก็บมากองขายหน้าบ้านบางคนเป็นล้งก็จะรับซื้อจากสวนที่เป็น
ใช่
partner กันอ่าเป็นเหมือนเหมือนเครือข่ายเนาะ partner ยากไปเป็นสวนเครือข่ายคือสวนเพื่อนๆกันนี่แหละที่ไว้ใจได้เราปลูกทุเรียนคนเดียวเราปลูกไม่ไม่พอหรอกไม่พอขายหรอกไม่พอปริมาณความต้องการไม่พอกับปริมาณและความต้องการหรอกเราต้องมีเครือข่ายในการที่เราจะรับมาเพื่อส่งต่อเนาะและเครือข่ายก็ต้องเป็นเครือข่ายสวนที่ได้คุณภาพด้วยต้องปลูก
ไม่พอไม่พอกับปริมาณ กระบิง ใช่ค่ะ
มีคน
ทุเรียน
มีคนบอกว่าโฆษณาจะอยากกินเลย
อ่าขอบคุณค่ะคุณพี่กด
แรง อยากกินก็สั่งเลยคุณพี่
กดสั่งซื้อเลยคุณพี่หนึ่งปีมีครั้งเดียวหนูพูดจากหัวใจอันนี้พูดจริงๆนะเราพูดจากหัวใจเลยเพราะว่าเราเราเราไปจริงๆเราไปเห็นเราเดินทางเราไม่ได้รออยู่ข้างล่างฮะ
แอดมินร้อนแก้มแดงว่าจะ ก็ก็นะ เราก็ขึ้นไปตั้งแต่เก้าโมงตั้งแต่เช้าอ่ะพี่
คุณพี่ น้องตากแดดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งยันตอนนี้สามโมงเย็นเชื่อไหม
เขาเห็นแก้ม อ๋อไม่ใช่บัตรออนนะคะแก้มแดงจริง
ไม่ใช่ ไม่ใช่บัตรอ่อนนะลูกเพจอากาศมันร้อน
แดดร้อนมาก
กับเขาเรียกนะสามสิบห้าองศาหนูนั่งตั้งแต่เก้าโมงยันถึงบ่ายสามโมงเย็นถ้าหนูขี้เหร่ไปต้องให้อภัยหนูด้วยลูกเพจ
เออ ค่ะ
โอเค
อุดหนุน
อุดหนุนกันนอกจากที่จะได้กินทุเรียนอร่อยๆแล้วยังได้สนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะอย่างที่บอกหนึ่งปีมีครั้งเดียวทุกคนหนึ่งปีมีครั้งเดียวเดี๋ยวเราลงไปคัดทุเรียนเดี๋ยวเราจะปอกโชว์ในไลฟ์นี้นะถ้าถ้าลูกเพจยังอยู่นะนี่ก็เป็นเส้นทางที่ลูกเพจเห็นในการเดินทางนะ
เกษตรกร
กี่เมื่อกี้ลงมาตอนบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวดูนาฬิกาซิเดี๋ยวดูละอะชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่ไม่ชั่วโมงด้วยอันนี้ชั่วโมงจะเกือบสองชั่วโมงแล้วสภาพนี่ก็คือแบบว่าเอาอยู่ร้อนอยู่
สภาพโสโครกอยู่
สภาพโส
แรงมากโสโสอยู่
สภาพมาแล้วจ้าทุเรียนมาส่งแล้ว ร้อนมาก
มิสแกรนด์อุตรดิตถ์มาแล้วค่ะ
ทุกคน คือมันร้อนจริงนะ
รถทูมิสแกรนด์อุตรดิตถ์
ร้อนจนโอ้โหมันลูกเพจกดไลน์แอดนะกดไลน์แอดหน่อยกดไลน์แอดแล้วโอนอย่าเพิ่งโอนก็ได้ยังไม่มีแอดมินตอบ
ถอยจ้าถอยเลย
ยังไม่มีแอด มันไม่ไหวแล้วลูกเพจมันร้อนมาก
พ่อถอย เห็นขนาดนี้ไม่ซื้อก็ยังไงอยู่นะ เนี่ยบอกที่เริ่มแอดมิน
พ่อ พ่อ
แอดมินหน้าเมือกมาก
แล้วแล้ว
แอดมินหน้าเมือกมาก ได้แล้วจ้า
ยังยังไม่มาช่วยกันอีกยัง ลูกเพจอะย้ำนะคะสำหรับใครที่สนใจเคาะกระดิ่งก่อน ด้านหลังมีการก่อสร้างเสียงดังไปต้องขอ ยังยังไม่มาช่วยอีกนะคะอ่ะเอาไปลูกเอาไป เอาไป
แม่ขอ
อ่ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ลุกไม่ได้แล้วตอนนี้อ่ะ
โอ๊ยแม่ลุกไม่ได้
แม่เหน็บกิน
อืม อ่ะ โอ๊ยตายตาย ตายตายลูกเพจจ๋ามาเอาทุเรียนไปคัดกันนะคะอ่ะ มาโอปอเดี๋ยวพี่อันนี้เอง สวัสดีลูกเพจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อทุเรียนที่ไหนจันทบุรีหรอไม่ใช่นะลูกเพจค่ะอุตรดิตถ์จ้า อุตรดิตถ์เมืองลับแลจ้านี่เลยทุเรียนที่อยู่ด้านหลังไปเอามาจากเขาลับแล ลูกใหญ่ๆไซส์โตๆเดี๋ยวมาคัดก่อนว่าลูกไหนพรีเมียมลูกไหนสุดปังคุณพี่สิริหรือเปล่าคุณพี่สิริถามว่าที่ไหนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอ้ยเดี๋ยวเราจะเอาของลงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคัดไซส์กันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวกระโดดลงก่อนโอ้นี่เลยอุ๊ยลูกเพจหน้าน้องดำมากเลยอ่ะ
หน้าไหม้อ่ะ
จริงเหรอ ลูกเพจหน้าน้องไหม้เลยอ่ะดูดิ
แขนก็ไหม้จ้ะ
ลูกเพจมันไม่ได้แล้วสั่งซื้อด่วน ลูกเพจอ่ะนี่นะคะก็จะเป็น เอางี้เดี๋ยวเราไปปอกโชว์ดีกว่า เดี๋ยวเราไปปอกโชว์ดีกว่าลูกเพจใครที่สั่งซื้อมาแล้วใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะรีบไปตอบเลย เพิ่งลงมาจากเขาเมื่อกี้โอ้โหหน้าไหม้เลยอะลูกเพจดูดิ โหหน้าไหม้เลยร้อนเลยรัวหัวใจมาเป็นกำลังใจให้เอก้าหน่อยรัวหัวใจมาเป็นกำลังใจไปเดี๋ยวจะไปปอกโชว์เนื้อกัน ไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะแอดมินลงมาถึงแล้วเดี๋ยวพร้อมตอบรีบตอบเลยนะคะ ขอกินน้ำหน่อย ขอกินน้ำหน่อยนะคะ
อร่อยไหมล่ะ
ไม่ต้อง
อร่อย ตัวแม่มาก
อ่ะมาค่ะลูกเพจเดี๋ยวเราโชว์เนื้อสักหนึ่งแมตช์ก่อนเผื่อใครเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะเผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจมาอย่างนี้เลยก็แล้วกัน อ่ะมาค่ะ
แม่กลับมาก่อน
เดี๋ยวเรามาโชว์เนื้อกันสักหนึ่งแมตช์นะคะแต่ขอกินน้ำก่อน
ขอเพิ่มวิตามิน ขอสปอนเซอร์วิตามินผิวหน่อยจ้ะ
ไม่ไหวแล้วลูกเพจร้อนมาก นี่เดี๋ยวเคาะให้ดูว่าแบบมันปอกได้ยัง
นี่นะลูกเพจอันนี้คือทุเรียนหลง
มาแล้วจ้ะ
แม่ที่เรา
โอปอไปตอบไลน์แอดได้เลยลูก เผื่อมีลูกค้าทักมาไหมเปิดไลน์แอดให้ชื่นใจซิมีใครทักมาหรือเปล่า